รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ร่วมกับ อีสเมด และบริษัท People Farm จำกัด เสนอรายการ Top Thai
หนึ่งในแม่น้ำที่สวยที่สุดในเมืองไทย แม่น้ำที่รับรองว่าติด top ในเมืองไทย ก็คงต้องเป็นแม่น้ำนี้อย่างแน่นอน แม่น้ำแคว จังหวัดกาญจนบุรี และการได้มาพักและผ่อนคลายที่ใต้ร่มไม้ ริมแม่น้ำแคว ขอบอกเลยครับ ฟินมาก แถมได้พักและผ่อน ได้นอนหลับที่ที่พักริมแม่น้ำแคว เลยฟินไปกันใหญ่เลยครับ ผมและทีมงานรวมทั้งน้องเข็มหลับกันอุตุเลย เมื่อคืนอากาศดีเวอร์ครับ แล้วอยู่กันที่ไมด้ารีสอร์ทกาญจนบุรีครับ
เข็มชอบเดือนมกราคม เพราะเป็นเดือนแห่งรอยยิ้ม และอากาศที่มักเป็นใจให้เราได้ท่องเที่ยวไปในเมืองไทยแบบไม่เบื่อ และทุกที่ที่ได้ไป เราได้รู้จักกับความใหม่ของก้าวเดินของเรา และความใหม่ของวันใหม่ อย่างเช่นวันนี้ค่ะ เต็นท์ริมแควตรงนี้ก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งที่ทำให้วันนี้เป็นอีกวันที่เข็มอาจจะมีรอยยิ้มแบบใหม่ เข็มชอบที่นี่นะคะ
บรรยากาศดีมากๆ แล้วก็
ครับผม
อากาศไม่ต้องพูดถึงเลย แล้วก็ความใหญ่โตมโหฬารนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ครับ
<laughs> ลูกค้ารับได้ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่ฮะ
ของเราจริงๆเรามีห้องพักอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ห้องนะครับผม
โอ้ย
ถ้าเกิดลูกค้ามาพักเนี่ยเคยมีลูกค้ามาพักสูงสุดเนี่ย สี่ร้อย ท่านเนี่ยได้เลย บรรยากาศของเราอย่างที่คุณพีทแจ้งนะครับผมว่าที่เนี่ยดูมันใหญ่โตที่นี่ก็มีพื้นที่อยู่ สี่สิบสอง ไร่
ฮะ
นะครับ ห้องพักก็จะแบ่งออกเป็นโซนต่างๆ สี่ โซน
อืม
นะครับก็จะเริ่มตั้งแต่โซนเต็นท์ที่ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังเรานี้นะครับ
อ่าใช่
โซนเต็นท์ก็จะมีอยู่ ยี่สิบ หลัง
ฮะ
นะครับแล้วก็จะเป็นโซนอ่า Superior นะครับจะเป็นโซนที่อยู่ฝั่งทางด้านบน
อืม
นะครับแล้วโซนใหม่ที่เป็นเฟสใหม่ของเราจะเป็นโซน deluxe
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีโซนพูลวิลล่าของเราด้วยนะครับสี่โซนที่แยกไป
อืม สุดสุดยอดมากๆ ตอนที่เริ่มทำขึ้นมานี่ คอนเซปต์ของที่ไมด้านี่คืออะไรครับผม
คือไมด้าของเรานะครับผมคอนเซปต์ก็คือคนไทยความเป็นไทยนะครับก็คือโดยโดยการพัฒนาให้มีความทันสมัยมากขึ้นเพื่อตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้า
อืม
ทั้งประเภทที่ลูกค้าที่เป็น Family แล้วก็ประเภทที่เป็นลูกค้าผู้สูงอายุ
อืม
หรือแม้แต่กระทั่งลูกค้า Gen ใหม่ๆ
แล้วก็คนต่างชาติ
ครับผม ใช่ครับอีกสิ่งหนึ่งก็คือเราตอบโจทย์คนต่างชาติที่มองหาความเป็นไทยและคนไทยที่มองหาความสะดวกสบายนี่คือคอนเซปต์ของเราเลยครับผม
อืม ก็ก็ ดูอัปเดตทันสมัยดีนะครับแล้ว
ใช่ครับผม
ที่ไมด้าเนี่ยนะครับใกล้สถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง
สถานที่ท่องเที่ยวถ้าใกล้นะครับถ้าเป็นน้ำตกก็
เอาเป็นโซนเราเนี่ยอ่า
โซนเราเลยถ้าเป็นน้ำตกก็จะเป็นน้ำตกเอราวัณ
อืม
ครับน้ำตกเอราวัณนี่ก็คือขึ้นชื่ออยู่แล้วน้ำตกที่เป็นสวยมากๆที่ที่กาญจนบุรีนะครับ
ฮะ
ถัดออกไปก็จะเป็นเขื่อนศรีนครินทร์นะครับส่วนเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยเป็นเขื่อนที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ นะครับบรรยากาศดี นะครับลูกค้าก็จะไปเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะ
กี่กิโลจากนี้ครับ
อ่าเขื่อนศรีนครินทร์ห่างจากนี้ยี่สิบกว่ากิโลครับขับรถแค่ยี่สิบนาทีก็ถึงครับผม
ยี่สิบกิโล อืมโอเค
ก็ที่สำคัญสำคัญอยู่แล้วก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแคว
อืม
ที่ทุกคนต้องไปครับเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับแล้วก็จะเป็นอ่าสกายวอล์ก
ฮะ
จุดแลนด์มาร์คใหม่ของกาญจนบุรีซึ่งตรงนั้นนะครับจะมองเห็นแม่น้ำแควใหญ่ที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยไหลไปรวมกับแม่น้ำแควน้อยกลายเป็นแม่น้ำแม่กลอง
โอ
ไหลล้งไปแม่น้ำเจ้าพระยาครับมันจะมีมันจะเป็นบรรยากาศรายล้อมที่สวยงามมาก
อือฮึ ก็เรียกว่าสะดวกสบายมากๆแล้วมีกิจกรรมเยอะแยะเลยนะครับกิจกรรมก็มีล่องแพ
ใช่ครับล่องแพเปียกอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของเราเลย
ฮะ
นะครับก็ระยะทางในการล่องแพเนี่ยห้ากิโล
อืม
ห่างจากนี้คือเราจะไปปล่อยตรงจุดช่องกระทิงนะครับซึ่งพนักงานเราเนี่ยจะมีจะมีความเชี่ยวชาญความชำนาญในเรื่องของการบังคับแพนะครับก็ตรงนี้ค่อนข้างปลอดภัย
โอเคแล้วข้อสุดท้ายเลย
ครับ
ที่ไมด้าเนี่ยเรามีส่วนที่เราช่วยสนับสนุนชุมชนรอบๆบ้านเรายังไงครับ
ครับก็ในส่วนของการสนับสนุนนะครับก็คือเราเนี่ยมีส่วนในการสนับสนุนหนึ่งเลยเราเลือกวัตถุดิบ นะครับวัตถุดิบที่มาใช้ปรุงอาหารทั้งอ่าวัตถุดิบที่มาจากแม่น้ำนะครับปลาเนี่ยเราก็ เราก็สนับสนุนจากชาวบ้านนะครับเราซื้อมาจากชาวบ้าน สองเลยในส่วนของผัก ที่เราจะนำมาปรุงอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกผักกูดที่เป็นที่เป็นผักพื้นบ้านเลย
อืม ฮะ
นะครับเราก็สนับสนุนท้องถิ่นแล้วก็ใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นนะครับแล้วก็อย่างที่เรื่องของพนักงานเนี่ยเราก็สนับสนุนให้มีการให้มีการเกิดรายได้นะครับมีการจ้างงานสำหรับคนท้องถิ่นนี่ก็เป็นการสนับสนุนเพราะว่าอย่างของเราเนี่ยมีตำแหน่งงานว่างเนี่ยก็คือมีตำแหน่งทั้งหมดเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบหกตำแหน่ง
อืม อืม
นะครับส่วนใหญ่เราก็จ้างจากคนท้องถิ่นมานะเพื่อให้มีรายได้
อืม <laughs> เป็นความรู้สึกดีที่ได้ทำกิจกรรมที่ถือเป็นเอกลักษณ์หลักๆของกาญจนบุรีนั่นก็คือการได้ล่องแพไปในแม่น้ำแคว
<laughs>
อีกหนึ่งเอกลักษณ์ของกาญจนบุรี วุ้นกะทิแม่วิมล ไม่ไปไม่ได้นะครับ วุ้นไม่ใช่สวยแต่รูปนะครับ วุ้นที่สมบูรณ์คือวุ้นที่ไม่ต้องสวยมาก แต่ต้องอร่อย วุ้นไม่ได้ทำยากครับ แต่ถ้าทำให้อร่อยอะยากครับ
วุ้นกะทินะคะเขาว่ากันว่านะคะได้รับอิทธิพลมาจากโปรตุเกสค่ะเหมือนกับทองหยิบกับทองหยอดนะคะในสมัยอยุธยานะคะท้าวทองกีบม้าเนี่ยนะคะได้นำสูตรขนมโปรตุเกสเข้ามามากมายเลยค่ะหนึ่งในนั้นนะคะก็มีวุ้นชาววังหรือวุ้นกะทินั่นเองค่ะด้วยความที่เขานะคะทำง่ายมากๆค่ะก็เลยเป็นที่นิยมเป็นอย่างมากตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยค่ะ
อายุยาวนานจนปัจจุบัน วุ้นก็ยังคงเป็นขนมไทยที่ติดอันดับท็อปของขนม ที่เห็นเมื่อไหร่ก็ซื้อได้ง่ายๆแบบไม่ต้องคิดมาก แต่เมื่อไหร่ที่ซื้อ และพอเข้าปากปุ๊บ แล้วอุทานออกมาว้าว แน่นอนครับ มีไม่เยอะแน่ๆ วันนี้ผมและน้องเข็มต้องได้ว้าว เพราะเรามากันถึงที่กับวุ้นมะพร้าวแม่วิมล วุ้นระดับท็อปของประเทศไทยเลยครับ
แล้วก็วุ้นในตำนานนะครับ วุ้นของร้านวิมลนี่เองครับ คุณแม่คุณแม่สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะคุณ
นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่อันนี้นะคะเป็นเจ้าของชื่อแบรนด์เลยนะคะแล้วก็คนที่เคยกินวุ้นวิมลเนี่ยนะคะจะรู้เลยค่ะว่าวุ้นมะพร้าวเนี่ยอร่อยสุดๆเลยแต่ว่าวุ้นมีเยอะมากพี่พีคุณแม่ในท้องตลาดเยอะมากเลยทำไมเราถึงจะต้องมากินวุ้นที่กาญจนบุรีคะมันมีจุดเด่นตรงไหน
จุดเด่นของร้านวิมลวุ้นมะพร้าวอ่อน แม่รับประกันเลยว่าผลิตวุ้นมะพร้าวอ่อนเป็นเจ้าแรกในประเทศไทย แม่กล้ารับรองตรงนี้ แล้วที่อร่อยที่สุดที่ว่าคนอื่นเลียนแบบไม่ได้ แม่จะคัดสรรวัตถุดิบที่อย่างดีมามาใช้ผลิต
อ๋อ
ถามว่าทำไมเราต้องคัดสรร เราต้องเอาอย่างดี ไอ้ส่วนที่มันไม่ดีอ่ะเราก็ทิ้งไปบางบางส่วนที่ดีเราก็มาใช้ผลิตเป็นอย่างอื่นค่ะ
วุ้นเนี่ยทำง่าย แต่ทำให้อร่อยยาก
ใช่
อันนี้เป็นเพราะอะไรครับ
มันก็มีเทคนิคกันเรื่องที่เมื่อกี้แม่บอกว่าวัตถุดิบต้องใช้วัตถุดิบที่ดีมะพร้าวเราก็ต้องเลือกมะพร้าวเนี่ยจริงๆมันมีอ่อนมีแก่มีอะไรแต่แม่ต้องใช้มะพร้าวที่มันพอดีขนาดที่จะต้องทำวุ้นได้เลยอ่า
อ๋อ
แล้วก็วุ้นเนี่ยนะคะคุณแม่จากที่ประสบการณ์ตัวเองตั้งแต่เด็กๆเลยวุ้นมันจะต้องเป็นชั้นชั้นชั้นน่ะแต่ว่าที่เนี่ยที่เข็มสังเกตเลยคือมีความแตกต่างคุณแม่พัฒนาจากสูตร
ใช่
original หรือสูตรดั้งเดิมที่คิดค้นอันแรกเลยมันมายังไงคะ
คือยาวไปอีกนิดก็คือแม่ของแม่เนี่ยทำอยู่ที่เป็นคนต่างจังหวัดก็มีมะพร้าวอยู่แล้วก็เลยเอามะพร้าวมาทำวุ้นคือทุกอย่างเทรวมไปเลยเราก็เลยเอาต้นแบบมาจากคุณแม่ว่าทำวุ้นแบบนี้จริงๆแล้วตอนนั้นเรา ปกติเราไม่เคยทานวุ้นที่อื่น ทานแต่ว่ามันเป็นชั้นแบบโบราณ ก็อย่างนั้นแหละ แต่ว่าวันนั้นแม่ทำได้อร่อยมากก็เลย จำตัวอย่างมาเป็นเป็นมาทานเองแล้วก็มาผลิตขายเนี่ย
อ่า
แล้ววุ้นวุ้นตัวแรกที่คุณแม่ผลิตเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือตัวไหนคะ
ตัวแรกที่ผลิตก็คือ อ่า วุ้นตัวนี้ค่ะ วุ้นมะพร้าวอ่อน
วุ้นมะพร้าวอ่อน คือรวมทั้งเนื้อมะพร้าวทั้งวุ้นกะทิ
ค่ะ รวมทั้งเนื้อมาแล้วก็วุ้นและกะทิอยู่ในนี้นะคะ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นน้ำมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้
ชอบมากค่ะคุณผู้
ชอบมากเลย
อันนี้จะเป็นน้ำมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์
ชมค่ะ
แล้วเราใส่น้ำตาลเพียงเล็กน้อย หวานก็คือหวานน้ำมะพร้าว
ค่ะ
อ่าฮะ
อันนี้น้ำมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ใช่แล้วก็จะใส่มีฝอยทองด้วยนะคะมีซาริมด้วยค่ะแล้วก็มีเอ่อเตยโบราณมีกาแฟ
มีฝอยทอง ค่ะ เตยโบราณมีกาแฟ
แล้วเห็นคุณแม่เล่าว่า เอ่อวัตถุดิบต่างๆเนี่ย ที่มีขายมีขายหลากหลายมากเนี่ยก็จะแบบเคยแบบเหมือนกับนำมาจากพวกชาวบ้านด้วยชาวบ้านก็จะเอามาให้
หลากหลาย แตก ชาวบ้านใช่ จริงๆแล้วเนี่ย ทางร้านเราจะส่งเสริมเรื่องวิสาหกิจของชุมชน แล้วก็โอท็อป
อืม
สินค้าโอท็อป
ค่ะ
อ่า ในสินค้าในร้านเรามี สองพัน กว่ารายการ ทุกจังหวัดมีอยู่ในร้านค่ะ
โอ้
โอเคอันนี้เป็น
ค่ะ
อันนี้
เป็น
อันนี้คือเป็นผงวุ้นค่ะ
เรา อันนี้เราจะทำสูตร original
ใช่ค่ะ
แล้วที่คุณแม่จะใส่นั่นคือน้ำมะพร้าว
ผง นี่อันนี้ในหม้อนี่น้ำมะพร้าวล้วนๆเลยค่ะ ไม่มีปนน้ำเลยน้ำมะพร้าว
กี่ลูกคะประมาณ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สี่สิบห้าลูก
โอ้สี่สิบห้าลูก
<laughs>
ใส่เข้าไปในน้ำมะพร้าวเลย
ใส่เข้าไปในน้ำเลย ต่อไปก็ใส่เกลือได้เลย อันนี้คือน้ำตาลทรายนะที่เราเตรียมมา
นี่ก็มะพร้าวจากประมาณสี่สิบห้าลูกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แต่ว่าคุณแม่บอกว่าสี่สิบกว่าลูกเนี่ยไม่ได้ใช้ได้ทุกลูกนะบางลูกเนี่ยถ้าไม่ได้ก็ทิ้ง
ใช่ต้องคัด
ทิ้ง แต่คัดเอาที่ได้ค่ะต้องคัดเอาที่ได้
ค่ะ แล้วคุณแม่ทำหม้อหนึ่งนี้ได้ประมาณกี่ถาดคะ
ประมาณ หกสิบถาด หกสิบถาด
อันนี้คือกะทิเรา
กะทิ
ทำเอง
ทำเองเราคั้นเอง กะทิเราต้องคั้นเอง แล้วก็ต้องปอกให้เกลี้ยง ปอกให้ขาว กะทิก็ต้องสะอาด
ดูสะอาดมากดูสะอาดมากเลยครับ
เออขาวมากอ่ะ
ก็ต้องให้ให้สะอาด กะทิ เทเลย
โอ้โหถาดนี้ต้องขึ้นป้ายเลยเนี่ย
เร็วช่วยกันซื้อ พระเอกทำวุ้น
เดี๋ยวขึ้นป้าย
นี่เป็นน้ำมะพร้าว
น้ำมะพร้าว
อันนี้เป็นกะทิค่ะเดี๋ยวจิ้ม
อันนี้ใส่กะทิ มันทั้งเค็มคือทุกรส
อืม อันนี้ดีกว่าค่ะหวานน้อยๆแล้วก็มีรสแบบกลมกล่อมเค็มๆนิดๆ
อ่าแล้วตอนหลัง
คุณผู้ชมครับหนึ่งในเอกลักษณ์ของกาญจนบุรีแน่นอนครับต้องสะพานข้ามแม่น้ำแควและแน่นอนเช่นกันร้านอาหารที่ทานแล้วได้มองเห็นแม่น้ำแควก็ต้องมีครับเรามาที่ร้านนี้กันนอกจากความอร่อยแล้วเจ้าของร้านยังมีข้อมูลดีๆเรื่องกาญจนบุรีมาให้ผมและน้องเข็มได้รับรู้ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับผู้การสุรินทร์นะครับนายกธุรกิจท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับครับสวัสดีคร
ครับครับดีครับ
สวัสดี
ับ
ดีครับดีครับ
ค่ะ
จริงๆแล้ว ทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวที่กาญจนบุรีเนี่ยน่าจะอยู่ในใจท่านหมดเลยทุกอย่าง
ครับ
ปัจจุบันนี้หลังจากเหตุการณ์ โควิด สิบเก้า แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายในทุกๆด้านเลย
ครับ ครับ ครับ
สำหรับการท่องเที่ยวที่กาญจนบุรีณจุดๆนี้ครับเรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนกันครับ
การท่องเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเป็นข้อดีของประเทศไทยคือภาคตะวันตกเนี่ยเราจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับการยอมรับของทั่วโลก
ฮะ
ค่ะ
ใช้คำว่าทั่วโลกเพราะว่ามีลูกค้านานาชาติไม่ว่าจีไม่ว่าจะเป็นเอเชียยุโรปหรืออเมริกาหรือออสเตรเลียหรือว่ามุมไหนของโลกเนี่ยจะมาที่เมืองกาญแทบทั้งนั้นเพราะว่าเมืองกาญจนบุรีเนี่ยมีสิ่งที่สำคัญที่คนไทยยอมรับและทั่วโลกยอมรับก็คือสะพานข้ามน้ำแควข้างหลังเราเนี่ย
ฮะ ฮะฮะ
ค่ะ
นะครับเพราะเกี่ยวข้องกับคนหลายหลายสิบประเทศนะครับเกี่ยวข้องเราก็ยังมีผู้คนซึ่งมาแล้วก็พูดกันต่อทำให้ทุกคนต้องมาเยี่ยมเยียน
ฮะ
ข้อแรกข้อที่สองคือเรามีเรื่องของธรรมชาตินะครับเรามี ทะเลสาบสวยงามตั้งสองทะเลสาบทะเลสาบเสนกรินทะเลสาบเขื่อนเขาแหลมแล้วก็มีธรรมชาติแม่น้ำสองสายแควน้อยแควใหญ่ไหลบรรจบที่จังหวัดกาญจนบุรีตรงนี้ก็ไปทำให้เกิดการเกษตรอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมมากมาย
ฮะ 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 ฮะ
ค่ะ
เพราะสมัยก่อนเนี่ยล่องเรือโดยใช้แม่น้ำเป็นหลัก
ฮะ
การขนส่งสินค้าเนี่ยต้องอาศัยทางน้ำนะครับสมัยก่อนก็มีการล่องซุงค้าขายทำเกษตรกรรมพาณิชยกรรมก็มาทางเรือหมดเพราะฉะนั้นเมืองกาญก็การล่องเรือล่องแก่งเนี่ยจึงเป็นเป็นตำนานที่ที่มีมานมนานแล้วแล้ววันนี้เราก็มีเรื่องการล่องแพ
ค่ะ
ฮะฮะ
ค่ะ
ก็เอาแพผมเป็นคนที่คิดค้น
เป็นเป็นคนคิดค้นแล้วก็
เออเห็นเห็น
ครับ
เป็นผู้เป็นผู้บุกเบิก
ท่านมีมีคนบอกมาใช่บุกเบิกแพเมืองกาญ
ใช่
โอ้ยเรื่องใหญ่มากนะครับ
คือ
ครับ
โด่งดังมากแล้วการแพเพราะว่าทุกคนที่มาเมืองกาญจนบุรีต้องมาเที่ยวแพ
ใช่
ท่านเป็นคนแรก
ครับ
เป็นเป็นไอคอน
แรกเลย
ครับ
เลยครับแพถ้านึกถึงแพเนี่ยต้องกาญจนบุรีเท่านั้น
ครับครับ ครับถูกต้องถูกต้อง
ค่ะแล้ว ตอนนั้นมีแนวคิดยังไงคะถึงแบบทำแพล่องแพขึ้นมา
ครับแต่ส่วนที่สำคัญพอดีคุณพ่อผมเนี่ยก็เคยค้าไม้
ค่ะ
ค้าไม้ก็ลำเลียงไม้เล่าเรื่องให้ฟังว่าสมัยก่อนลำเลียงผลิตผลเกษตรกรรมไม้อุตสาหกรรมสมัยก่อนเนี่ยทำป่าไม้ได้พอไม้เยอะเนี่ยลำเลียงไม้มันต้องต้องผ่านทางน้ำมาก็เรียกล่องแพก็จะมีปลูกกระต๊อบบ้านเราเรียกเหมือนเขียงนาอยู่บนแพนะว่าล่องมาอาจจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนหรือเจ็ดวันสิบห้าวัน
ค่ะ ค่ะ
โห
เพราะว่ามันติดเกาะแก่ง
ค่ะ
นะฮะพอล่องมาก็เล่าให้ฟังว่ายิงนกตกปลาระหว่างทางมาบรรยากาศตอนเช้าก็มีควันขโมงลอยอ้อยอิงอยู่บนบนป่าอะไรเงี้ยก็ตกปลาก็ได้บรรยากาศก็เลยคิดว่าอย่างนี้มันน่าเป็นจุดขายของเมืองกาญก็เลยมีการ
โอ้ย
อืม
ผมก็เลยเอาเรื่องนี้มามาโปรโมทก็มาจัดการประกวดแพที่นี่แหละฮะ
ค่ะ
เราก็จัดแพแข่งขันแพประกวดแพแพต่างๆสองชั้นสามชั้นเนี่ยก็ทำให้แพเมืองกาญบูมก็ก็คนก็นิยมทำให้คนไปเที่ยวแพเยอะนั่นเรื่องของของของแพกับท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับ
อืม ฮะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้คือที่เนี่ยเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีทั้ง แม่น้ำทะเลสาบภูเขา
ครับใช่ใช่ใช่
เยอะมากๆแล้วก็ธรรมชาตินี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ครับ
แล้วก็จุดท่องเที่ยวที่ Amazing ที่สุดก็คือสนสะพานข้ามแม่น้ำแคว
สะพาน
ครับถูกต้อง
ใช่ของท่านผู้การนี่อยู่ติดกับสะพานแม่น้ำแคว
อันนี้เรียกเรียกว่าแพ
ครับ
เป็น
แพอาหารแพร้านอาหาร
ครับแพร้านอาหารเรียก
แพ
ที่
กันเรียกว่า
floating
เป็นจุดขาย
ครับ ครับ
อืม
ที่นักท่องเที่ยวทุกคนที่มาเนี่ยจะต้องมาที่นี่เลยแหละ
ครับครับส่วน
ฮะ
ชื่ออะไรนะคะ
ใหญ่ต้องมา ชื่อแพอาหาร floating
ใช่
แพอาหาร floating
ครับ
ฮะ
ดังมากทุกคนรู้จัก
ครับครับ
ใช่ครับจริงๆ
เลยครับ
ในใจแล้ว
อืม
ถ้าจะพูดถึงนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยอยากให้เขา support กาญจนบุรีหรือเราอะไรยังไงแบบไหนบ้างครับ
ครับซึ่งขณะนี้นักท่องเที่ยวก็ก็มีการพัฒนาขึ้นนะครับทั่วโลกเช่นอย่างจีนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็มาเที่ยวเมืองไทยก็ยังออกหนังสือบอกว่าไปไหนก็ให้อภัยด้วยนะเพราะว่ายังใช้ห้องน้ำมันส้วมไม่เป็นแต่วันนี้ทุกอย่างพัฒนาหมดนะครับ
ค่ะ
คนไทยก็เที่ยวเป็นแล้วรู้จักรักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อมรู้จักจะมีความสัมพันธ์กับลูกค้าชาวบ้านท้องถิ่นอย่างไรพูดจาอะไรต่างๆเนี่ยทำให้ท่องเที่ยวเมืองกาญเนี่ยไหลลื่นไปด้วยดีมาก
อ๋อ
เราก็ใกล้กรุงเทพมหานครแค่ขับรถมาแค่ประมาณ สองชั่วโมงแต่ต่อไปเนี้ยจากนี้ไปถนนมอเตอร์เวย์จะเกิดจากบางใหญ่
จะมีทางด่วน
มาเมืองกาญเนี่ยก็แค่ห้าสิบนาที
เร็วมาก
ว้าว
ปีหกเจ็ดปีนี้ปีหกหกเนี่ยก็จะเปิดบางส่วนแต่ปีหกเจ็ดเนี่ยเปิด
ๆค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นมาเมืองกาญจากบางใหญ่มาวงแหวนเนี่ยนะฮะมาถึงเมืองกาญแค่ห้าสิบนาที
โอ้
แล้วก็
แล้วแล้ว
โห
ครับ
ท่านมีแผนการท่องเที่ยวรองรับอะไรในอนาคตไหมคะ
ครับครับใช่ฮะก็มีการพูดคุยในคณะกรรมการพูดคุยกับระดับชาติว่าเอ่อต่อจากนี้ไปเนี่ยเมื่อท่องเที่ยวเกิดขึ้นอย่างเงี้ยคุณภาพเรื่องใหญ่
ค่ะ
รักษาธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเรื่องใหญ่เพราะเมืองกาญเนี่ยขายธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเป็นหลักเลยนะครับเพราะเราคงรักษาเรื่องการทำลายป่าไม้ทำลายสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็ทางรัฐเองก็สนับสนุนดีมากเราก็จะมีเขตเศรษฐกิจพิเศษและที่สำคัญคือเรามีไปพม่าได้นะครับพุน้ำร้อนด่านเราเปิดแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับด่านเปิดแล้วแล้วเจดีย์สามองค์ก็มีด่านด่านแค่จุดผ่อนปลนก็สามารถข้ามไปเที่ยวฝั่งพม่าได้เพราะนั้นเขาเรียกว่าหนึ่ง หนึ่งประเทศเอ่อหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเส้นทางสองแหล่งท่องเที่ยวคือเขาเรียก one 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 country two destination คือสามารถไปพม่ามาเมืองกาญได้ด้วยอันนี้สองประเทศเพราะนั้น
อืม ว้าว
จากนี้ไปก็เป็นเรื่องดีๆนะครับเราก็มีการเชื่อมโยงวัตถุดิบจากตัวนี้ปลาจากทะเลก็จะมาจากพม่าเยอะแยะเลย
ฮะ
อืม
สินค้าบางอย่างสินค้าบริโภคอุปโภคก็มาจากว่าเราก็แลกเปลี่ยนกันเพราะนั้นเป็นจังหวัดที่ได้เปรียบในเรื่องของการเชื่อมโยงสองประเทศ
อืม ฮะ
แล้วผู้คนก็พม่าก็เข้ามาเยอะ
ค่ะ
พนักงานเช่นพนักงานบริการที่นี่ก็มีเด็กมาจากพม่าเยอะแยะนะฮะเพราะเราก็คนมาเที่ยวก็จะได้ลิ้มรสหรือสัมผัสบรรยากาศหลายๆอย่างอะไร
ฮะฮะ
ค่ะ
นี้เป็นต้นนะครับนักท่องเที่ยวก็โอเคให้การยอมรับเหมือนกันสูงมากเพราะว่าขับรถมาทานข้าวมาเช้าเย็นกลับก็ได้
อืม
ค่ะ
ฮะ
ครับเนี่ยก็ก็เป็นเรื่องของสะดวกของนักท่องเที่ยวครับ
ฮะ
ค่ะท่านผู้การแล้วจากที่เราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับท่องเที่ยวต่างๆเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้ว ในด้านของชุมชนการกระจายรายได้ไปสู่เอ่อ ชุมชนต่างๆธุรกิจเล็กๆที่อยู่ในนี้ค่ะเรามีการสนับสนุนหรือว่าคิดแผนการอะไรไว้ไหมคะ
ครับการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นธุรกิจที่เห็นได้ชัดเจนว่าสามารถสนับสนุนชุมชนได้เป็นอย่างดี เช่นสมมุติว่าอย่างอย่างผมทำร้านอาหารขณะนี้นะเห็นได้ว่าสินค้าชาวบ้านที่มาส่งเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ผักหญ้าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเกษตรกรชาวบ้านท้องถิ่นซึ่งเป็นองค์กรเล็กๆหมู่บ้านเล็กๆสามารถนำมาขายเราได้นะฮะสองตลาดสดเนี่ยก็รวมไปด้วยสินค้าหลากหลายจากชุมชนทั้งสิ้นเลยมาขายเราก็ซื้อมา
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นวันนี้เราก็ซื้ออาหารเดือนหนึ่งปีหนึ่งเดือนหนึ่งเป็นล้านนะฮะ
ค่ะ
หรือผลิตผลผลิตภัณฑ์ในเดือนเป็นล้านปีก็เป็นเป็นหลายสิบล้านแค่ร้านเราร้านเดียวเนี่ยนะครับเพราะนั้นเนี่ยธุรกิจท่องเที่ยวซึ่งมีแพเป็นร้อยๆหลังหลายหลายพันหลังนะฮะโรงแรมรีสอร์ทสนามกอล์ฟเป็นหลายหลายหลายสิบหลายร้อยแห่งเนี่ยในเมืองกาญเนี่ยนะครับเพราะได้เห็นว่าตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ลงสู่ท้องถิ่นอย่างจริงจังท้องถิ่นถึงรากหญ้าเลยเพราะนั้นท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของโลกเวลานี้หลายประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะอเมริกาไม่ว่าฝรั่งเศสจีนทุกประเทศต้องการท่องเที่ยวทั้งสิ้นเลยนับว่าเป็นตัวกระจายรายได้ที่ดีตามที่ถามเมื่อกี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ต้องขออนุญาตขอบพระคุณท่านผู้การมากๆนะครับวันนี้
ครับครับขอบคุณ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 ครับ
ก็ ขอให้เมืองกาญเป็น
ครับ
magnet ของ เอ่อนักท่องเที่ยวทั่วโลกตลอดไปนะครับ
ครับครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและนักท่องเที่ยวทุกท่านที่มากาญจนบุรีนะครับนึกถึงสิ่งแวดล้อมนะครับพื้นที่ที่เราไปนะครับก่อนที่เราจะออกมาถ้าเจอขยะนะครับเก็บกันคนละชิ้นสองชิ้นรับรองว่าถ้าช่วยกันทำนะครับที่นี่จะเป็นเมืองที่สะอาดมากแล้วก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจที่สุด หนึ่งจุดหนึ่ง ของประเทศไทยครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้เสริมรายได้นะคะของชุมชนเล็กๆนะคะที่อยู่ในเมืองกาญด้วยนะคะก็ฝากด้วย
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ความสุขไม่ไกลครับ กาญจนบุรีมาง่าย วิวดี มีครบรสภูเขาน้ำตก และที่สำคัญ แพที่เราแทบจะหาไม่ได้ในจังหวัดอื่นๆ มาเที่ยวกันนะครับ แล้วคุณจะชอบกาญจนบุรีครับ อังคารหน้า ผมจะพาไปลุยเหมืองครับ เรื่องราวดีๆ ซ่อนไว้หลายอย่าง แล้วพบกันนะครับ กับรายการ TOP THAI